มันจะไม่มีใบเว้ยแม่งเอ้ยขบกับแม่งเยอะเอาติดลบ
ฮะ อะไรนะ
เออตอนตอนเช้าต้นไม้จะไม่มีใบเว้ยแต่พอตอนค่ำมันก็จะมีใบ
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้กูกูเดา เดี๋ยวมึงมาคนละที <laughs> กูหลงทาง
เออพวกมึงอย่าหลง <laughs> อย่าลืมกูนะเว้ยว่ากูเดินตามอยู่
เออ
<laughs> ถ้ากูหายไปต้องเรียกกูนะเว้ย
และต้นนี้คือต้นสะเดา เทคมดกัด
อืม
แม่ง
ประกันละ
มัน
ไม่มีใครอยู่ในบ้านใช่ไหม
ที่ได้ไม่มีนะ
ถ้ามีก็แย่แล้ว
แบตห้าสิบห้าสตาร์ทที่แบตห้าสิบห้า
โหถ้ามีแบบ ดินและแย่ เลย
ทำไม ทำไมนนท์ไม่มาด้วยวะ
โบเบะ
เดี๋ยวไม่เล่นนะ
โอเบ้ไม่ตามมาเหรอ
ใช่ถ้าโบเบ้มาด้วยมันจะง่ายกว่าเพราะว่าหมามันอะไรเนี่ยมันเหมือนมี vision ส่วนตัวใช่ไหมล่ะถ้าเป็นตอนคือมันแมว
อ่า
แล้วถ้าบูไปเห่าเนี่ย
เฮ้ยจริงๆเราก็ทำได้นะเว้ยถ้าเรา
แย่
เนี่ย
ถ้าปิดไฟ
ใช่ถ้าเราปิดไฟแล้วเราหลับตา
มันก็จะเขาเรียกอะไรสายตามันปรับ
ใช่นะ vision แบบ automatic
ยืมผ่านตลอดทุกคน
จะไม่ได้เอากุญแจมาปะ
ไม่ได้มา
ของกูเปิดสุดได้เก้าชั่วโมงของมึงกี่ชั่วโมง
กุญแจ ดูดิ เอากุญแจ
หก เอ้ยเอ้ยแต่ว่าของมึงอะแบตมันครึ่งนึงละ
เฮ้ยของกูไม่รู้มีบอกแบตไหมอะดิ
กูอะชาร์จมาเต็ม
กุญแจกุญแจตัวนี้ให้แม่ไปแล้ว
หรอ
เออไอ้เหี้ยมดแม่งมันเข้ามาในตัวกู แม่งมันเข้ามาในตัวกู ทำไมวะกูแค่หยิบไม้ลงเฉยๆเมื่อกี้แม่งมึง speedrun เหรอ กูยังมาดูสวนผักกูดีกว่าทุกคน อันนี้เหลือแต่กูไม่สังกู ไม่สังเกตเห็นผักที่กูรักก็คือกะเพรากูไม่เห็นเลย
ก็อย่างนี้ แล้วตากูไม่ค่อยดีอะด้วย
เอ้ยกูให้มึงทายมึงเข้าเลย
กูตาดีมากบอกแล้วอันนี้พริกเหรอ
ต้นอะไร
เฮ้ย เยี่ยแดงๆแบบนี้ต้องผิด
ไม่อันนี้กระเจี๊ยบดิ
ไม่ใช่ใกล้เคียง
อะไรอ่ะ
แต่หมายถึงอันนี้ใกล้ใกล้เคียงแบบเหมือนเหมือนดี
เออเหมือนกระเจี๊ยบเลย
มันคือต้นทับทิม
ใกล้เคียงเหรอ
อันนี้คือดอกมัน
ต้น ต้นกระเจียว
ต้นทับทิม
ทับทิมเหรอ
ย่า
ทำไมมันเตี้ยทับทิมตัวไหนกูเห็นมันสูงไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเตี้ยปกติมันจะสูงประมาณ
เออปกติมันสูงมากเลยนะทับทิม
นี่
อืม
ตอนแรกกูนึกว่ากระเจี๊ยบเหมือนกันแต่ว่ากระเจี๊ยบมันสีไม่สวยขนาดนี้มันจะออกม่วงๆนิดนึง
โอเค ฮ่า
แล้วก็แม่กูจะปลูกไม้เขาเรียกอะไร
โอ้
ไม้เศรษฐกิจไปฝั่งนู้น
เฮ้ย กูขอ ถ่ายอีกรอบนึงได้ไหม
ได้ได้ให้กูปิดไฟไหม
เออ
ปิดปิดมันแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวปิดไฟให้
เอ้ยก่อนจะปิดไฟอยู่ใกล้กันไว้นะทุกคน
ได้ได้ไปอยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้
เออ
เยี่ยบรู
กันไว้
อ๋อ
ทุกคน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปิดไฟแล้วนะของกูกูปิดก่อน
เลยไปเลย
โอเคโอเค
ดูดิเหมือนเหมือนเล่นโหมด Minecraft แล้วปิดอะไรนะไออะไรนะ
ปิด เอ่อ lightning อะ
เขาเรียกอะไรนะ
ใบเนี่ยเหรอ
ไบเนตเออ
แล้วอะไรนะเขาลดลดลดระยะมุมมองอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
เดี๋ยวไม่ได้ตัน
Resident เออ มึงเป็น render อะแต่ว่าเอ้ยกูเคยฝันกูเคยฝันใช่ใช่ใช่ กูเคยฝันว่ากูอะนั่งรถซาเล้งกับใครสักคนนี่แหละสองคน
อ่า
เป็นช่วงฝนตกเว้ยเป็นอยู่ในหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านกู
โอเค
แล้วประเด็นคือ render distance อะมันประมาณแบบ ศูนย์จุดหนึ่งอะ มันน้อยมาก แม่งโคตรน่ากลัวเลยแต่ว่ามันจะเห็นเวลาฟ้าผ่าฟ้าคลิป
อ่า เนี่ยสวยอยู่นะเนี่ยโอ้โหขนาดดูผ่านกล้องกูยังสวยอะ
เชี่ย
เชีย
ถ้ามีดาวตกนะ
อืม
เออว่าช่วงนี้มันควรจะมา
อ่า
มันก็สวยนะ
อะไรวะ
เนี่ยสมมุติเรามาสวนใช่ไหมแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็น่าจะก่อไฟประมาณ
กู
ประมาณตรงนี้
เปิดไฟห้องกูก่อน
แล้วเนี่ยก่อไฟประมาณตรงนี้
โอ้ยโอ้ยเฮียตก
จริงๆอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตรงไหนอะ
โอเค
โอเค
จริงๆเราสามารถเปิดไฟได้ด้วยการขึ้นไปด้านบนแล้วก็เปิดไฟมันจะเป็นไฟตรงไอ้ตรงสระน้ำตรงหนองน้ำอ่ะมันจะมี
มีด้วยเหรอ
มีเหรอไปเปิดไปเปิดไหม
ไหนวะ
ไม่รู้เปิดไง
เราจะได้นั่งอยู่ได้อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเปิดไงนะ
อ่า
แต่ดูจากฝา
นั่นแหละเปิดให้
แต่เราไม่ได้เอากุญแจมาเราก็นั่งได้อยู่แค่ด้านนอกกับปูสะ
เราก็อยู่ ปกติเขาไม่ค่อยแม่กูก็ไม่นั่งข้างใน เนี่ยสายไฟเห็นไหม
อ๋อ
แม่งไปไหนวะเข้าไปไหนป่ะ
โยงไปด้านใน
จบแล้ว
ต้องเปิดจากด้านในต้องเอากุญแจมา
เห็นไหมมันคือมันคือไฟตรงนั้นแหละ
โอเคโอเค
กูไม่ค่อยอยากถ่ายเลยตรงหนองน้ำเท่าไหร่เลยไม่
ทำไม
จังหวะที่เล่นไม่เยอะ
ฮะ
จังหวะแปลกๆไม่เยอะ
จังหวะจักแอ้เหรอ
เออหนองน้ำแบบกูไม่ค่อยนั้นมาก
แปลกๆอะไรวะ
เออเออกูโดนละเออหมดแม่งกัดคอกูด้วยไอ้เหี้ย แม่งลวนลามกูลามคอ
<laughs>
แม่งกัดคอกู มึงดูดิมันมีกี่ตัวบนร่างกายกู
เออทำไมมึงโดนกัดคนเดียวเลยวะ
เออ
กูจับไม้ไงแล้วมันก็ขึ้นมาตามเสื้อกูแล้วก็ไปหมดเลย
ฮ่า
แล้วไฟอะไรกันเนี่ย
หน้าอยู่ข้างในเพราะสายมัน
สารมันเข้าด้านใน
เออสายเข้านั่น
อ๋อต้องเปิดอยู่ด้านใน
ใช่ ปกติข้างในจะมีครัวจะมีปลาใส่สารขาว จริงๆนะเว้ยเป็นผู้เล่น แม่งกัดท้องกูแล้วมั้งเนี่ยอย่างว่าแล้วดูดิ
<laughs>
อ๋อ
เหี้ยแล้ว
เชี่ย
ไปหรือเปล่า เฮ้ยไปไหนตอนเนี้ย
ลองเดิน
มีครบเลยนะครบมีครบมีศาสตร์
ลองเดินเข้าไปลึกๆปะ
เอ๊ะมีมีที่ให้ไปต่อด้วยเหรอ
เออของกูมันเป็นไฟแบบ แอล อี อ่ะของกูมันได้แค่รอบตัวของมึงมึงส่องไปเลย
ไม่ไปไหน
เดี๋ยวมึงอ่ะเป็นฐานให้พวกกูเว้ย
เออ ถ้ากูหายไปพวกมึงตามกูนะเว้ย
เฮ้ยถ้าปุ๊บ
อุ้ยโอ้โห
ถ้าทำแบบนี้ก็
มันเข้าตูดกูตลกเออ
ก็เหมือนเป็นฐานได้อยู่นะ
เออมึงต้องกดลงอ่ะ
หนูกูหามดก่อน หามดเลย
ช้ากัน
โอ้
เหี้ย
เนี่ยมุมเนี้ยมันเอาไว้ก่อไฟได้ดีมากเลยนะ
แล้วตากูไม่ค่อยดีด้วย
มุมเนี้ย
ใช่ตากูก็ไม่ดีเหมือนกัน
ตากูดีมากกูบอกเลย
หรือไม่ไม่อันนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะปีใหม่หรือเปล่าคนไม่มีปกติตอนข้ามมันจะเห็นคนแบบเหมือนพวกเราอ่ะ
น่าจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะเดือดบอกเลย
ไม่แบบว่าคนเขาเรียกว่าเข้ามาแบบ ตกปลาหาหนูก็จะมีแบบเปิดไฟเหมือนเราอะเดินเต็มเลย
อ๋อถ้าถ้าไม่ใช่วันปีใหม่หรือวันพักผ่อนใช่ไหม
อ๋อ อาจจะแบบว่าเรียนเรื่องนี้เขาก็เฮ้ยปีใหม่อะช่วงเช้าก็จะหาปลาเว้ย หาปลาช่วงเช้าใช่ใช่
อ่า ว้าย
เนี่ยมาสองคน
พรุ่งนี้ห้าคนก็น่าจะไหวอะ
โอ้พรุ่งนี้ห้าคนเอากูไม่ลงหรอก
หกคนหรือเปล่า
หกเหรอเออหกจริงด้วย
เออห้าหกคน เอากูไม่ลงหรอก
เดือดอยู่
มีต้นสะเดาต้นที่กูไม่ชอบเพราะกูมันขมเกินไป
ผมเหรอ
ผมสะเดาผมวะ
อ๋อ
อันนี้ก็สะเดานี่
แสดงว่า immortal เนี่ย
เนี่ยนี่ก็สะเดาเนี่ยมึงลองกินดูเนี่ยยอดมัน
อ๋อ อันนี้ก็น่าจะอุบิเหตุเลย
<laughs> แม่ ไอ้ต้นเหี้ยนี่มันใบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบถ้าหมดฤดูมันก็แบบจะไปอย่างเงี้ย กูเดินไม่หมดคนละ เว้ยอารมณ์เหมือนมาใต้หนูจริงนะ
น่านะ
รีบเข้าแล้ววะ
พวกมึงว่าฝีมือที่แท้จริงว่ามึงอยู่แรงไหนแล้ววะ
มันยังไง
หมายถึงอะไร
มารู้อะ
เอ้ย
วาโลเหรอของกูก็อยู่
โอ้โหไอ้สัส
Plat นี่แหละกูไม่น่ากูรู้ตัวเลยว่า Diamond กูไม่ไหวเว้ย
เออกูอยู่กูแหละกูอยู่กันนี่พอละพอใจละ
Plat พอ Plat สอง Plat สาม ไม่น่าไปไกลไม่น่าแตะ
อืม
Diamond ได้
กูเน้นสั่งอะกูไม่ทำอะไรทั้งนั้น
ต่อให้คอมกูดีมากๆหรือแบบ command กูดีมากๆกูก็ไม่ไหวกับ
เออ
Diamond อะ
ต่อให้คำกูเดียวมากกูก็อยู่แค่โผ
โอ้
หรือกูอยู่ซิลเวอร์กันแหละเพราะกูไม่ได้กดไม่เพิ่มเลย กูเหนือใจแล้ว
แบบได้คอมดีมาแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าจะเล่นดีเลยนะ
ใช่
อืม
ไอ้เหี้ย
มึงต้องชิน
มันต้องปรับตัวแล้วมันต้องแบบว่าไอเนี่ย
เออ มึงปรับตัว
มันปรับเยอะเลยเว้ย
แบบเหมือนมึงตอนมึงไปเล่นเครื่องกูตอนนั้นอ่ะเออ
เออก็ไม่ได้แบบว่าคุณจะเก่งขึ้นเลยนะเว้ย
เออ
กูยิงไม่ได้เอ๊ะนั่นผีที่อะไรกูสั่งกูนึกว่าผีผ้าขาวไอ้
เออตอนนั้นกูตอนแรกกูเห็นกันอ่ะ
อ่า
ทำไมมันมีไฟอยู่ตรงนั้นคืออะไรล่ะ
นี่ นี่มันมีเสา ก๊อกน้ำนี่ก๊อกน้ำก๊อกน้ำนี่จะแบ่งเป็น ลายมันเลยผ่านี่เป็นส่วนของกู ก็คือก๊อกน้ำมันก็จะไปผ่าอย่างเงี้ยปุ๊บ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 นี่เป็นส่วนของกู
อ่า
อันนี้ของพี่กู
อ่า
แล้วของพี่นี่ของพี่ตาม ที่ที่แม่กูแบ่งไว้ แต่แม่กูบอกอย่าไปบอกใครนะเพราะว่าลูกเพื่อนกูไม่รู้
อ่าโอเค ทำไมไฟของกูมันเบาลงเหรอคิดเองวะ
นั่นแหละ เวลาแม่กูจะปักหลักปักเสาอะไรแกมีเหตุผล
ไฟมึงอาจจะต้องเอามาจุดนี้
เอ๊ะ ก็ไฟเพื่อนก็ไฟเพื่อนก็ใช้ประมาณนั้น
มันเป็น แอล อีอ่ะ
มันเออไฟเราเป็นระยะไกลเว้ย
เออไฟพวกมึงอ่ะ
เออ
projectile ไฟกู เอ โอ อี
เออ
มันมีแบบที่หันเข้าตัวมึงด้วยนะ
กูรู้ไหม เอ้ยควาย
มันต้องแบบว่าเอาไว้บนหัวมึงนะ
อ๋อ
โอ้โหกูไม่แปลกเลยที่กูโดนมึงดูดิ
ไหนไหน เออว่ะ
เย่เบร
เอ้ยเฮียเจอซันบีมอืม
เฮีย
เออสองตายดิแม่งเอ้ยบอกเอ้ยช้าแล้วเปล่าเพื่อนเอ้ยช้าแล้วว่ะ
เออเจอซันบีม
เอ้ยพวกกูชอบกูชอบเล่นมากมึงเล่นมันจะติดกับพวก
โอ้ยลม
ทำอะไรอ่ะมึงฉีกตัวมันสองท่อนเลยวะ
มันจะมีบางครั้งจะมีหนอน
เฮ้ย กูว่ากูห้อยตรงนี้ได้วะถ้ากูใส่ฮูด
เออ
นี่ไงนี่ไง
ไม่หรอก
จบละไอ้เหี้ยถ้ากูห้อยตรงนี้
ฮะ
สว่างขึ้นเยอะเลย
ก็
เออเยอะขึ้น
ไม่มีรัง
ไปทางนู้นเลยเป็นเป็นไงวะ
อ่ามันออกไปไกลนิดนึงอ่ะนนท์
รอแล้วไอ้เซเว่นแล้วไปทางไหน
ไม่เซเว่นไปอีกทางไปทางนู้น
ไกลมากไหม
ฮะ
ไกลมากไหม
ไกล ไกลกว่าทางที่พวกมึงมาจาก
เอ้ย ขอเยี่ยว
แต่ว่าไม่ยากทางตรงเออ
ไม่เยี่ยวอ่ะ
อันนึงเยี่ยวตรงไหนได้บ้าง
เอาเลย
ถ้าเยี่ยวก็เยี่ยวตรงไหนก็ได้แค่ยกมือไหว้แล้วก็ปิดไฟขออนุญาตเยี่ยวครับเนี่ย
มันเป็นแค่ความเชื่อนะแต่ก็ เพื่อความปลอด
ใช่เพื่อความปลอดภัยนะ กูปิดไฟให้นะ
ไม่พวกมึงไม่
อ่ากูปิดให้กูปิดให้เดี๋ยวจิมมี่ไม่ปิดก็ได้
มันปรับขา
มึงรู้ว่าฮูดกูมันรูดซิปได้ถอดซิปได้
หัวกูว่าทำ
สามารถถอดออกมาได้
เอ้ยแต่กูทำอะไรไม่ได้
เอากูถอดได้ ตรงนั้นในนนเยี่ยวอยู่
อ่าแต่ผีมากูจะพาไป
แล้วถ้ากูส่องขึ้นท้องฟ้าไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เออเขาต้องเราต้องผ่านนู่น
เซลฟี่ปะ จิมมี่
มาไต่หนูค่ะมาไต่หนู
เซลฟี่เซลฟี่
มาไต่หนูครับ
ครับเปิดไฟของกูยังไงวะ นี่ไง ไม่เห็นเหมือนเดิม
วู้
เออ
Hello man
ไลฟ์ใน YouTube อยู่เดี๋ยวกูแชร์ลิงก์ไม่ให้ เออ
เอ้ย โอ้กูแม่งพามละ
เก็บไว้ใน YouTube มันเก็บไง
ดาวสวยมาก
เอ้ยวันนี้เรียกว่าเรามา survey ก่อน
อ่าได้ได้
พรุ่งนี้ของจริงปะ
เหี้ยกูไม่ได้มองวิวดาวแบบนี้มานานมาก
เฮ้ย ข้อเสียคือมาสวนมันจะมีก็คือมันจะเงียบเว้ยแล้วถ้าเราไปสวนถนนอะหรือวิ่งไปแถวหมู่บ้านอะมันจะมีรถวิ่งผ่านด้วยบางครั้งก็จะ ไม่ได้เหงาขนาดนั้น
อ่า
แต่ก็ก็จะเป็นบ้านทั่วไปนะ
แต่กูว่ามาแถวนี้มันดีนะเว้ย
แค่มันดูส่วนตัวมันกูดูเงียบแล้วก็ดูตื่นตาตื่นใจ
อืม
นู่นแหละคนเปิดเพลงก็เปิดแถวนู่นน่ะ ไออยู่ แม่กูก็แบบ แล้วกูบอกแม่กูว่าเอ้ยเพื่อนจะมานะเพื่อนแบบว่า เพื่อนมันอยากแบบว่าผิงไฟแม่กูแบบใช่เหรอวะ
เฮ้ยเถียงนา เถียงนาตรงนี้มันน่ากลัวว่ะ
เอาแต่ก่อนมันจะกั้นไว้กูจะมาอยู่ตรงนี้แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นนาเว้ยไอ้ตรงสวนอ่ะสวนกูสวนข้างอ่ะ เขาเอาดินมาถมมันจะเป็นนาแบบนี้แหละเออแล้วเขาเอาดินมาถมตอนนั้นกูจำได้กูเล่น กูเล่นเกมไอ้ฉลามอ่ะ แล้วมันเนี่ยกูนั่งหนึ่ง กูนอนเล่นอย่างนี้แหละเอารถมาเอาดินมาถม เรื่อยๆอุ้ยไอ้แท่งน้ำเนี่ยแม่งเป็นไปได้ไงวะ
อืม ไม่ไม่ใครตามมาปะ
มันเป็นไปได้ไงที่แท่งน้ำกูเคย
ถ้าสมมุติว่ามีจริงก็วิ่งอะ
โอ้กูสู้นะกูไม่วิ่ง
สู้เหรอ่ะ
เอออยู่ว่าจะ
มึงสู้กูก็สู้อ่ะ อ่า
กูวิ่งไม่ได้รองเท้ากูไม่พร้อม
แต่กูพร้อม
แม่งกูมองมองงี้แหละกูกูล้ำใส่
กูปิดไฟด้วยเพราะความเนียน
กูแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวจริงได้จริงเน่าจริงจริงจริง
<laughs>
แม่งอ้วกใส่ด้วยกูอะแม่ง
ลำ
อย่าแพ้กูนะ
ว้าวสนุก
เนี่ยกูเคยปีนไปสูงสุดตรงนี้ใช่ไหมแล้วด้านข้างมันจะมีไอ้ต้น ต้นมะกอกน้ำใช่มะกอกน้ำอร่อยมาก
คือท
เปรี้ยวๆปะ เหมือนมะม่วงแต่มันเปรี้ยวอะ
ไม่ ไม่ใช่มะกอกน้ำมันจะมันเว้ยแต่ว่าในมันอ่ะมันจะเหมือนเงาะ ที่มันจะมีเส้นๆออกมาเยอะๆแต่มันจะแข็ง
อ่า
ำต้องปีนไปทำไม
กูว่าไม่ กูไม่รู้เนี่ยกูปีนกับบักท็อปนี่แหละบักท็อปที่มันมาหากูวันเนี้ย
ละ
อ๋อ
บักท็อปแล้วก็ดิวเป็นน้องน้องปีหนึ่งสามคน มันจะมีต้นเว้ยนี่โคตรเสียดายเลยแต่ว่าต้นเนี่ยมันมันมันเกินออกมาเขาเลยตัดออก
เหรอ
ยังเกะกะแค่
มึงลองปีนขึ้นไปอีกรอบปะล่ะ
ตายไม่ใช่เนี่ยมันสูงมากเลยนะเว้ย
สูงดิ
กูทำได้ยังไงกูเหี้ยไงเนี่ย
สามชั้นได้มั้ง
แล้วกูไม่เคยมาเล่นเปตองนี้สักที กูเคยเล่นแต่ในหมู่บ้านเล่นกับคนแก่ แต่กูชอบมากเลยนะกู
ไอ้ดับเบิลแมนตัวนั้นอีกแล้วนี่
กูมั่นใจว่าถ้ากูเล่นเปตอง ตอนนี้กูน่าจะเก่งอุ้ยมึงดูที่เอาไฟส่องมันอะตาเรืองแสงเหี้ยมันหนัก
ใช่มันแบบ night vision
เออในวิชั่นสถาน
ไปไหม
เอออันนั้นมัน night vision
อีเวนเด็กดูดู
ไหนบ้าง
โป๊ะ
เอ๊ะ
ไม่รู้ชื่อมันน่าจะเอออย่าไปส่องมันเดี๋ยวมัน แม่งอันเดร
เอ้ยพวกมึงเคยดูหมาวอปะ
กลับมาแล้ว ไม่ต้องหัวกลับมาแล้ว
พวกมึงเคยดูเรื่องหมาวอปะ
เออเคย
ไม่เคยอ่ะ
สนุกดี
ไอ้เหี้ยหน้าตาแบบนี้เลย
ใช่เนี่ยตลาดตรงนี้ เอ้ยหมาเฮ้ยไอหมอว่ามันตัวสีดำนี่เออมันจะมีสองตัว
แม่ง กัดหัวคน
เออมันจะดีมันไม่ดีตัดกับหัวหน้าคอม หน้าคอมวิ่ง
แม่งมีคน เดินออกไปจากเขตวัดอะแล้วแบบ
เออ
โดน โดนพุ่งก่อนมากัดหัวอะแล้วก็หายไป
เออนั่นแหละ
กูเก็บไปฝันเลยนะเว้ยแม่ง
เนี่ยเรากวนตีคนในหมู่บ้านเนี่ยสั่งเข้าไปในบ้านเนี่ยนอนไม่นานไม่ตั้งนาน
โอ้ โอ้หนูก็มีคนอยู่
ใช่มีคนอยู่แต่ว่าเขาไม่ค่อยอยู่อะเพราะว่ามีคนแบบว่ากูโดนบ่อยมากเลยในฝัน โดนทุกรอบเลย ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนนะแต่ว่า จุดสปอนตรงนั้นบ่อยมาก กูรักมากเลย
อ้อ
ชอบปีนแบบมากเลยไม่ได้โอเค พ่อแม่มึงเข้านอนแล้วปิดเปิดไปตรงนี้ไว้เผื่ออยากเข้าไปนอน แต่ตรงนี้น่ายังไม่โอ้แต่ลมมันก็เย็นนะได้ลมไปข้างนอก
เล่นดิว่าใครเนี่ย
เราจะนอนนอนจากจากปิด ดูเกม เอ้ยดูที่ไหนก็เราเก็บไว้ ไอ้หานี่ไม่รอดหรอกไม่เป็นไรเรา โอ้สึก
สึกเหมือนกัน
เออ
ว่าแท็กกูไปเก็บใช่ไหม
เออ
ชอบเป็นสะอึกอ่ะ
มันยังเหลืออยู่นะเพื่อนมันกินเลย <coughs> เดี๋ยวกูอ้วกเพิ่ม เพิ่มทรัพยากร
จิมมี่เซลฟี่หน่อย
ฮะ สวัสดีครับ เราได้ไป เออ ที่สวนมาเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะที่เขาว่าคนเมามันสะอึกกูว่าใช่
จากกำหนดการเอ้ยไม่อีคนจะเอือเกิดจากอะไรนะ
อากาศเกินอากาศเกินออกซิออกซิเจนเกิน
แล้วก็ เวลากินของเผ็ดกินพริกอะไรเงี้ยจะสึกด้วย
อ่าใช่ใช่
เนี่ยกูจะนอน
เริ่มแล้ว อะไรกูจะนอนแล้วเฮ้ยมึงเชื่อกูป่ะถ้าเอาหมอนมาตรงนี้หนึ่งก็หลับเว้ยหาไม่เห็นก็หลับเชื่อกู
เออก็ไอ้
อยู่ที่กลางคืนอ่ะเอ้ยถ้าใครหนาวบอกกูได้นะกลางคืนอ่ะ
เฮ้ยมันกำลังจะโดด โดดแล้ว
เบ no no
ไลฟ์ต่อหรือปิดไลฟ์เนี่ย
no you
เออไม่มีอะไรแล้วแต่ละ
can't do this.
ปิดไลฟ์แล้วนะ
อะไรก็ได้
ได้ได้ได้